สวัสดีเจ้าวันนี้เอียงปามากินชาบูกินนี่กินที่นี่เลยนะเป็นบุฟเฟ่ต์ชาบู199 บาท กินแบบจำกัดเวลาเจ้าเป็นหม้อส่วนตัวธนาไปที่เคยมาก่อ
ไม่เคยครับ
แอบมากิน
ครับ
มาแล้วแล้วก็ไม่ได้บอกไปที่ ลำขนาดเลยหมูนี่คือบางขนาดเลยเจ้ากินกันเจ้านี่เนื้อบางๆเลยค่ะ
อืม ครับ
เขาไม่จะแจ้งบุก
แล้วก็ของกินน่ากินมากๆเลยได้เข้าไปดูตังในเนาะ
หัวละ 199เหรอครับ
แม่น
โอ้โห เป็นบุฟเฟ่ต์ต่างหากโอ้โห
บุฟเฟ่ค่ะหมูนี่สไลด์บางอร่อยมาก
ครับ
ไปดูตังในว่ามีอย่างกินห้องเนาะ
ครับ
อันนี้ถ่ายไว้ได้ขออนุญาตนะเดี๋ยวไปขออนุญาตเป็นไทยเนาะ
ครับไป
ร้านอยู่ตรง
โอ้
โซนอนุแหวนรอบ2เลยค่ะเลยปตท
วงแหวนรอบสองครับ
หลังพายัพ อยู่ซ้ายมือเลยค่ะโซนลำดีที่ขวแดงปักหมุดมาก็ได้เนาะน่าจะถึง
ครับ
เข้าไปดูตังในเจ้า
ช่วงนี้ก็จะเลาะโซ
กินไปเรื่อยๆแมน
นเชียงใหม่ไปเรื่อยๆนะ ครับ
กาดอย่าตกนะ
ใส่แมสด้วยครับ
แมนแล้วค่ะ
ช่วงนี้ผมเองก็จะทำอาหารบ้างรีวิวบ้างครับ ป่ะ บรรยากาศร้าน
แพงกว่าที่ไหน 199เปิ้น้ถามเขายังไทยได้ไปยัง
ว้าวมาแล ว หม้อส่วนตัวเลยนะคะนี่จะนั่งตรงนี้เลยนะปลอดภัยไว้ก่อน หม้อส่วนตัว มีร้านน่านั่งมากเลยค่ะพี่ที่เป็นห้อง
โอ้โห
ตื่นตาตื่นใจค่ะเดี๋ยวดูอาหารตรงคุณเนาะ
คนละหม้อเลยนะ ครับ
ไปตักอาหารกัน
ร้านน่านั่งมากไปตรงนี้พาพวกไปดูอาหารหน่อยไป
มีอะไรบ้าง ว้าวข้าวผัดกระเทียม
ข้าวผัด น่าทานนะ หยิบให้เพื่อนเลยครับ
มี ซั่ว เกี๊ยวทอดนะเจ้ามีหยก น่ากินมากอันนี้ค่ะเด็ดหมึกนึ่งมะนาวนี่ เด็ดมาก ยำสาหร่ายนะจ๊ะ ปลาทอดนี่ก็อร่อยนะจ๊ะนี่ ล้ำขนาดน้ำซุปมีแบบซุปดำซุปใส ซุปแซ่บนะเจ้าแล้วก็มีพริกกระเทียม ผักชีไข่โอ้โห นี่ น้ำจิ้มสองแบบซีฟู้ดกับ น้ำจิ้มสุกี้ นี่ของกินของเราโซนผักมีหลายอย่างเลยเจ้า
เมนูให้ติ๊กตรงนี้นะ
เมนู ตามนี้เลยนะจ๊ะใครชอบเนื้อก็
ครับ
จัดเพิ่มเลยนะจานละ59บางๆเลยไปที่ลองสักจานหน่อยเดียวอ่ะ
ครับ เอาสักจานก็ได้อยากกินอยู่
นี่ง่ายๆเลยค่ะติ๊กแล้วก็ใส่แล้วก็ให้แล้วก็ส่วนคุณก็ตักกินเองแล้วแต่ชอบกี้ไปถ่ายมาให้ดูแล้วเจ้า
ครับ ครับ
จัดน้ำมีฟองก่อนละเป๊ปซี่
ครับต้องกินนะ
<laughs> กดนะ ยังเอานี้ชาเขียวมะลิ
ชาเขียวมะลิ
กดเลยกดเลยกดเลย
0% หรอ
สมควรกิน 0% ลดพุง เอานี่หน่อย
โอ้ชาเขียวมะลิ
พร้อมแล้วมา เอาอย่างบอกเดี๋ยวจะเอาให้
ครับ
ไปที่อันเนี้ยล้ำ
โอ้อะไรเนี่ย
แซ่บมากปลาหมึกเดี๋ยวจัดเนาะ
ครับปลาหมึกแซ่บๆเนาะ
อันนี้ก็เหมาะอันนี้ก็ล้ำ
หมึกนึ่งมะนาวอ๋อนี่คือหมึกนึ่งมะนาวเนาะ
ยำสาลายนี่ของโปรดเอี้ยง
ยำสลาย
อันนี้ ปลาทอดนี่อร่อยมาก
ปลาทอดกินนี่เหรอ
ค่ะนี่เขาจะเอาของเขาที่เขากินเนาะ
ซอสชีส
เห็ด
ก็ที่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์ก็ค่อนข้างทำดีมากเลยครับนะวัตถุดิบสะอาดสะอ้านหน้าตาน่าทานครับ
นี่เอาก่อน
ครับ
นี่ของโปรด นี่นะแต่ยังหูโกพี่ยังชอบกินอย่างบอกดูต่างนี้ได้เลย
ครับ
จุ่มๆต้องมีนิดนึงเนาะ ว้าว มีเส้นก๋วยเตี๋ยวเอาเส้นวุ้นเส้นเลยนะ สาหร่ายก็มีนะจ๊ะ นี่
โอ้สลัดแบบนี้เลยนะครับ
อร่อย อันนี้ใส่ถ้วย เอาอย่างของ Beerทริป
จัดมาเลยครับ
ตามใจเลยเนาะต้องกินกุ้งนี่
ครับ
อย่างนั้นหน่อยเดี๋ยวจะอิ่ม อัน signature อยู่ที่หมูปุ้น Beerทริป หมูบางๆเนื้อบางๆเลยค่ะเดี๋ยวไปดูที่โต๊ะ
อืม ครับ ได้เลย
อันนี้คือ น้ำจิ้ม ไปค่ะเดี๋ยวไปที่โต๊ะกัน เจ้านี่เนื้อบางๆเลยค่ะ
ครับ
สันคอบางๆสามชั้นดูสามชั้นเปิดพี่เบียร์
หน้าตาน่าทานเนาะโอ้โห
อย่าติดใจนะ Beerทริป
อันนี้เนื้อใช่ไหมครับ
เนื้อเจ้า 59 บาท
เนื้อนี่ ครับ
10 ชิ้น
บางๆเลยเนาะ ครับ
เอาไข่มาหรือยังหรือว่าไข่มา
มันเป็นไซรัป
บางๆเลย บางมากเลย
ให้เป็นดินสอที่บอกว่าสปจ คุณจะทำอะไรอ่ะ
กินสดเลย
ไปศึกษามาก่อนนะว่าคุณต้องขายคุณต้องมีสถานีสปจ
แล้ว เอาหม้อนี้ละกันสำหรับคนกินเนื้อจุ่มแป๊บเดียวนะเนื้อนี่เปิดมาคือจุ่มเหมือน บางมาก ว้าว
ส่วนค่อยเดินเอาเองไม่ได้เริ่มขายตอนนี้นะ แป้งไม่อยากแป้งได้ แต่นะ
สามชั้นสามชั้น
ควรส่งสวจเลยนะ
บางๆเลยค่ะ
แล้วเชียงใหม่อีกโรงเชียงใหม่อ่ะโรงพยาบาลเขาสั่งมาตั้งแต่เดือน เออดีมาเดือนนึง
บางมาก ใส่ไข่นิดนึงจะนุ่มๆ
โรงพยาบาลสั่งมาเนี่ยพี่บอกก็ได้อยู่นะ พี่เดี๋ยวอ้อมขอส่ง
รอสุกสักแป๊บเดี๋ยวชิมออเดอร์ก่อน ระหว่างรอหมูสุกกินออเดอร์ก่อน บาง
เขาบอกว่าอ้อมพี่ว่าอ้อมพี่ซื้อออนแพนหน้าโรงพยาบาลออนแพน
นี่หนม ของมากของมาก ยำสลอย
พี่ดูเขาถูกเองเขาไม่บอก แล้วก็มาต่อราคา F10 พี่ก็บอก F10 เหลือ210 บาทพี่ขาย300เนาะ
เนาะ
โรงพยาบาลอ่ะร้านที่พี่นำเข้าอ่ะ เงียบไม่มีใครตอบเลย
เนื้อต้องรีบกินนะ
ครับ
คือมันเข้าแล้วยอดมันเข้าหมดแล้วมันเข้าอยู่
อืม
นี่ต้องรีบกิน
อืมเนื้ออร่อยมากเลยอ่ะ
จุ่ม5 วิ
นุ่มๆเลยอ่ะ
นุ่มๆเลยนะ
บางๆนุ่มๆครับ
กินใหญ่ๆเลย
คนเป็นลูกค้า ฮัลโหลค่ะ
อือหือ
ค่ะ
กินก่อนเลยเจ้า
อร่อย
ค่ะ วันให้จิตเวชอะค่ะ
หมูบางๆนุ่มๆเลย
MC มีแผนกเดียวค่ะณตอนนี้นะคะ
หมึกมะนาวฉ่ำๆเลย เด้งเลย
หัวแน่ลูกค้า โทรมาถามว่าใช่คนดูแล MC ไหมค่ะบอกว่าใช่ค่ะ
เป็นแต่กันเจ้า ลุย
แต่เขาล็อกไว้นะจ๊ะ
ลุย
มา
อ่ะเนื้อเลย
ยัง
จุ่มเนื้อก่อน
โทรตอนไป ที่ บอกว่า add ไลน์ไว้ได้
บางๆ แป๊บนึง ลำนะนุ่มมากเลยเนาะ
เมื่อกี้พี่เขียนว่าคุณลูกค้า
มันต้องงี้ครับ ต้องจุ่มแบบ
ดึง
พอสะดุ้งใช่ไหม
เขาไม่บอกชื่ออ่ะ
สะดุ้งแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มเลย เข้าปาก เหมาะขนาดมีขอไข่หน่อย
เนี่ยพี่เปิดดูหน่อย เนี่ย add ไลน์แล้ว
ไข่ใส่ในนี้
ข้อหมู
จุ่มไข่จะได้นุ่ม
ปกติวิดีโอโค้ดมันจะขึ้นเนาะ
หมึกกลิ่นหัวเบียร์หมดละ
อืม
พี่ก็รอก่อนก็ได้
นุ่มนะหมูก็นุ่มพี่เบียร์ลองชิมหมูสักเนี่ยสามชั้นเนี่ย
พี่ว่าเผลอๆออเดอร์นี้จะดีกว่าเรา
อร่อยมาก
ตอนนี้แต่ตอนนี้ลูกค้ามัน เสียใจ
สามชั้นกับ สันคอหมูสไลด์นะ ว้าว นุ่มมาก ใช่ ว้าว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  จุ่มจุ่มจุ่ม
แล้วพี่ก็เลยบอกว่าเขาเรื่องที่พี่แตนขนาดแบบโอน6 ล้านตรงนั้นได้3 ล้านพี่เลยว่าอย่างนี้
ดึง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 
ตอนที่แบบ เยอะใช่แล้วพี่ก็เลยว่า พี่แตนให้อ้อมให้
นี่นะหม้อไข่หม้อมัน
พี่แตนบอก
ที่ถ้าจะเอาไข่เอามาเนอะ
พี่เดินหน้าว่า
จุ่มไข่ก่อนลำเนาะ
สิ่งที่ออกให้แตนพี่เลยว่ามันต้องเหมือนโอนให้ตังค์ให้พี่แตนไหมแต่อ้อย
ใครอยู่เจียงใหม่หรืออยู่ต่างจังหวัดมาแอลก็แวะมากินได้เนาะหาบ่ยากเลยเจ้า ปักหมุดมาตามเพจร้านเลย ปึ๊บ
เขาก็เลยเอาของเขาไป
เปิดกินคนเดียวนะสั่งกับสองกับสามอ่ะ <laughs> เขานี่ค่อยๆกิน นุ่มอ่ะ
พี่ว่ามันไปกินอะไรนะที่แชร์พี่แล้วนะพี่แตนพี่กินจนเบื่ออาหารเกาหลีที่มันแล้วว่า ออกมาทีนี่แบบ
มาแล้ว เซตที่สี่หรือเปล่า โอ้ อิ่มนะ กินไปกันเจ้าแม่มากินเนอร์
ยา ยาล้างยาที่เราทำเนี่ย พี่นะ พี่นะพี่กลัวที่จะมากเลยนะก็ไม่เชื่อห้ามแค่อะไรเลยนะคะนี่ไม่หมาย
ปิดท้ายด้วยของหวานครัวเอี้ยง ช่วงนี้นี่
กินข้าวต้องกินหวาน
ครับ
กินอย่างเดียว
กินอย่างเดียวเลยนะ
ไม่เช็คน้ำหนักก่อน
ครับ อ่ะมีอะไรฝากเพื่อนไหมครับ
ไปละเจ้าวันนี้ก็พามากินร้านชาบูหัวละ199เนาะใครมาเจียงใหม่หรือคนเจียงใหม่ก็แวะมากินได้นะเจ้า เดี๋ยวฝากเพจไว้ตรงนี้เนาะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะเจ้าวันนี้ก็ไปละ ไปละเจ้ากัดขนาดสวัสดีเจ้า